เจ้าเชิญทหารหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กทม ขอให้รถกระจกลงทั้งสี่ด้านสี่ด้าน ขอให้รถกระจกลดลงทั้งสี่ด้าน ดับเครื่องแล้วชูมือออกมาให้เห็นทั้งสองข้าง ชูมือออกมาเห็นครับถอดกุญแจรถแล้วไว้บนหลังคา คนขับคนขับเปิดประตูรถลงมา คนขับเปิดประตูรถลงมาครับ คนนั่งข้างชูมือนะชูมือด้านนอกเห็นไหมครับ คนขับเดินลงมาหมุนตัวครับหมุนตัว หมุนตัวเห็นไหมครับหมุนตัวครับ อ๋อ คนขับถอยมาครับถอยมาเปิดประตูด้านหลังด้วยครับเปิดประตูหลังด้วย ถอยมาครับถอยมา ถอยมาครับ คนขับเปิดท้ายรถด้วยครับเปิดฝาท้ายรถด้วย ถอยมาครับถอยมา คนนั่งข้างชูมือเห็นทั้งสองสองมือด้วยครับ คนนั่งข้าง ชูมือเห็นไหมครับ ชูมือเห็นไหมครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับ คนขับถอยมาครับถอยมาถอยมา พอ คุกเข่าลงครับคนขับคุกเข่าลงครับมือประสานท้ายถอยไว้ คนนั่งข้างเปิดประตูรถครับ คนนั่งข้างเปิดประตูรถลงมาครับ ช้าๆครับช้าๆเปิดประตูรถลงมาครับ เปิดประตูมาครับ ชูมือเห็นทั้งสองข้างนะครับชูมือขึ้นนะครับ ชูมือขึ้นนะครับ หมุนตัวครับหมุนตัว หมุนตัวเลยครับ ถอยมาครับ หมุนหมุนครับหมุนครับ หมุนครับหยุดถอยมาครับถอยมาถอยมาถอยหลังมาช้าๆครับถอยหลังมาครับ เปิดประตูด้านหลังรถด้วยครับ เปิดประตูด้วยครับ ถอยมาครับถอยมา ชูมือเห็นทั้งสองข้างนะครับให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับถอยมาด้วยครับ ถอยมาครับ ถอยมาเรื่อยๆครับ ช้าๆครับช้าๆช้าๆถอยมาครับถอยมาถอยมาอีกครับถอยมาอีก ถอยมาอีกครับ ถอยมาครับถอยมาถอยมาอีกครับ หยุดหยุดครับหยุดครับคุกเข่าลงครับคุกเข่าลง คุกเข่าลงครับ เอามือประสานท้ายถอยครับ ครับรอฟังคำสั่งนะครับ
มันใกล้เกินไง มันใกล้เกินไปนะพี่ว่านะ ไม่รู้
คนหนึ่งพร้อม ตรวจคนหนึ่งตรวจตรวจคนรถปฏิบัติ ตรวจคนสองนำเจ้าของรถทำการตรวจค้นรถ